สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิววันนี้จะนำเสนอตัวไขควงนะครับชื่อว่า Bosch Go นะครับเวอร์ชัน2 นั่นเองถามว่าทำไมผมถึงจัดตัว Bosch Go เวอร์ชัน2 ตัวนี้มานะครับผมเพราะว่าผมเคยใช้สว่านไฟฟ้าไขควงไฟฟ้าปรากฏว่ามันมีปัญหาที่ว่าพอมันเป็นมือจับเนี่ยมันกลายเป็นว่าใน angle ในบางมุมเนี่ยเราไม่ถนัด แต่ตัว Bosch ตัวนี้นะฮะเวลาเราสมมติว่าเราอยู่ในมุมข้างล่างเนี่ยเราสามารถที่จับและแทงขึ้นตัวนี้ค่อนข้างดีมาก แล้วเรามาดูตัวแพ็กเกจกันว่าที่ผมซื้อเนี่ยในตัว Shopee นะครับผมซื้อตัวที่มันมีแพ็กเกจแถมหัวมาด้วยแถมถึง27หัวเลยนะครับอันนี้ คราวนี้เนี่ยราคาที่ผมซื้อมามันคือ 1,490 บาทพร้อมกับหัวตัวนี้นะครับมาด้วยโอเคงั้นเรามาดูกันในแพ็กเกจนะครับนอกเหนือจากที่เป็นตัวมันให้มาแล้วเนี่ย มันแถมหัวมาให้อีก2หัวนะครับของผม2หัวเนี่ยก็คือเป็นหัวแฉกทั้งคู่เลยนะมันไม่ได้มีหัวแบนมาให้ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันแถมมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับแต่ไม่มีหัวชาร์จนะนี่พวกคุณต้องดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะโอเคงั้นเราต่อไปก็คือนอกเหนือจากในแพ็กเกจแล้วเนี่ย เราก็มาดูกันนะครับ มันตัว27หัวที่มันแถมมาให้เนี่ยมันจะมีตัวขายมาให้1อันนะครับผมแล้วก็ตัวที่มันเป็น หัว27อันเนี่ยครับมันให้มาประมาณนี้ขอให้ทุกคนได้เห็นอ่ะ น่าจะชัดเจนนะครับวันนี้เราขอดู เจนในข้อดีมันก็คือว่าเวลาเราตั้งมุมเนี้ยถ้าเป็นไขควงไฟฟ้าที่มันเป็นตัวปืนจับมันต้องไขทางด้านฝั่งนี้ซึ่งมันจะไม่ค่อยถนัดเวลาเราอยู่ข้างใต้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ข้างใต้อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยถนัดแต่ถ้ามันเป็นตัวนี้เนี่ยก็คือเราแค่จับแล้วดันขึ้นไปมันจบเลยนะแค่นี้คือง่ายๆและจบเลย ลักษณะของมันฟังก์ชันมันนะครับมันจะมีตั้งแต่ระดับที่2ระดับที่3 4 5แล้วก็แม็กคือ6นะครับผมที่ผมใช้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเป็นกดเพื่อไขนะครับอันนี้สวิตช์ก็คือดันเดินหน้าหรือถอยหลังถ้าเป็นตรงกลางก็คือไม่ทำอะไรนะครับผม ง่ายๆตัวที่เสียบที่ชาร์จนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้ผมจะมีลองเอาไม้ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหัวแฉกนะใส่หัวแฉกเข้าไปตรงนี้นะครับง่ายๆหรือ ใครที่ซื้อชุดเสริมมานะครับมันก็จะมีของแถมมาให้มันจะมีของมาให้เนอะคุณก็เอาตัวของแถมใส่ไปได้เลย นะครับอย่างนี้เพื่อต่อความยาวนะ หรือจะเอาหัวมัน ผมมันใส่ไปเลยก็ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าอยากให้มันยาวขึ้นมานิดนึงเวลาจับอะมันจะได้กะระยะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วผมก็จะใส่ หัวอย่างนี้ผมจะใส่หัวที่เขาแถมมาให้ดีกว่านะ นี่ อันนี้ไม่ใช่เงา ก็เป็นหัวนิดนึงก่อน เป็นหัวแฉกนี้นะครับหัวแฉกนี้ โอเคลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ชุดก่อสร้างของผม ชุดน็อตของผม มีทั้งสั้นทั้งยาว ไหนมาดูซิว่าวันนี้เราจะลองอันไหนได้บ้างนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับ เรามาดูกันตรงนี้กันดีกว่า ลองดูว่าถ้ามันสุดแล้วจะเป็นแบบไหน เห็นไหมพอสุดแล้วมันไม่ไปต่อนะไม่ไปต่อเนี่ยข้อดีของมันนะครับแล้วดูถอนกลับนะถอนกลับ เห็นไหมไขควงไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยพอเราอัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่หยุดให้เรา มันคืออัดเข้าไปจนหัวเนี่ยเกลียวมันพังพอเราใช้ตัวไขควงไฟฟ้าที่ค่อนข้างดีหน่อยครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถควบคุมและหัวไม่เสียได้หัวไม่แตกได้ตรงนี้จุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะสมมติเรามีเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเราต้องการถอดน็อตที่มันอยู่ข้างล่างนะครับเหมือนที่ผมบอกไปข้อดีของมันก็คือเวลากดปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะไขเข้าหรือไขออกก็ได้นะครับผม หรือไขเข้าก็ได้ตรงนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวลักษณะตัวลูกปืนอ่ะมันกลายว่าผมต้องใช้ปืนแบบนี้แล้วมันอัดเนี่ยเวลามันช้อนอยู่ข้างใต้อย่างนี้สมมติว่าอย่างนี้เราก็แค่จับมันแทงง่ายๆเลยเนาะจับมันแทงแล้วก็จบแต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเราต้องจับอย่างเงี้ยแล้วก็แทงเข้าไปซึ่งมันจะทำให้ข้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็พลิกแล้วก็แรงมันก็ไม่พอแรงของพวกเราก็ไม่พอ ผมคิดว่าซื้อตัวนี้มาค่อนข้างคุ้มครับแล้วมันสามารถที่จะใช้ได้หลายๆเหตุการณ์แล้วก็อีกอย่างคือผมว่าแรงมันพอนะ ถ้าแรงมันหมดเนี่ยมันจะหมดก๊อกแรก แล้วเราก็อัดต่อนิดนึงครับมันก็เข้าได้ไม่ร้อนไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ผมมีอย่างหนึ่งที่ข้อสังเกตนิดนึงนะครับก็คือยางเนี่ยมันจะเป็นยางลักษณะเหมือนยางทั่วๆไป คราวนี้เนี่ยถ้าเจอความร้อนเนี่ยมันจะเหนียว อันนี้คือข้อจุดน่าสังเกตมากมันเป็นยางที่มันเป็นขอบตามตรงนี้ครับ ถ้าสมมติมันร้อนมากๆมันจะเหนียวเหนียวมันก็ติดมือได้นะครับเหมือนพวกเมาส์เหมือนพวกอะไรพวกนี้ทั่วๆไปเนี่ยอันนี้น่าสังเกตมากๆครับไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะโอเคจบการรีวิวของเรานะครับจัดมารีวิวจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็ขอให้ Subscribe นะครับแล้วก็ follow เราได้นะครับ Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน